สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเตาอบ Gorenje นะครับผม BOS หกเจ็ดสามเจ็ด SYB นะครับ การใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเราจะทำการตั้งเวลาก่อนนะครับ ซึ่งการตั้งเวลาครับ เราสามารถกดรูปนาฬิกานะครับ กดค้างได้เลยครับ กดค้างจะขึ้นคำว่าเซตนะครับ อ่าพอขึ้นเซตนะครับ เราสามารถเลือกเป็น clock เป็น volume นี่ก็จะเป็นเสียงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องความสว่างนะครับผม อ่า นี่ครับ โหมดพวกนี้ก็สามารถดูในคู่มือเพิ่มเติมได้นะครับผม ส่วนนาฬิกาครับ เราจะเลือกไปตรงที่คำว่า clock นะครับผม เลือก clock ปุ๊บมันก็จะมียี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่กับสิบสองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเวลาครับ อ่ะอันนี้เราก็กดเลือกได้ว่าเราต้องการเท่าไหร่ นาฬิกา นี่ครับ พอเลือกเสร็จก็กดย้อนกลับที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การใช้งานนะครับผม จะมีปุ่มบิดตรงกลางนะครับ จะเป็นเรื่องของโปรแกรมนะครับ โดยโปรแกรมนะครับ โปรแกรมแรกจะเป็น Preheat นะครับ ก็คือการ warm เตานะครับ ส่วนโปรแกรมสองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโปรแกรมพัดลมนะครับ จะมีรูปภาพประกอบนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการนะครับ ผมตรงนี้ สมมุติว่าเราเลือกโปรแกรมได้แล้วนะครับ ส่วนต่อมาเราก็จะเป็นการตั้งอุณหภูมินะครับ ว่าเราต้องการใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ พอเราเลือกอุณหภูมิเสร็จปั๊บต่อมาเราตั้งเรื่องของเวลานะครับ อ่า เวลาพอเรากดปุ๊บจะสังเกตได้ว่าแสงสว่างจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงตัวเลขเราสามารถตั้งได้เลย ต่อไปนะครับ พอเรากดนาฬิกานะครับ ตรงนี้หยุดกระพริบแล้วตัวเครื่องเขาก็จะทำงานเลยนะครับ เริ่มทำงานแล้วครับ สังเกตจากไฟในเครื่องได้ ต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการตั้งเตือนนะครับ จะมีรูปนาฬิกาเหมือนนาฬิกาปลุกนะครับ กระพริบอยู่ด้านบนนะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ครับ พอตั้งเวลาเสร็จปั๊บเราก็กดกลับที่เดิมครับผม อ่า แล้วหลังจากนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานตามที่เราตั้งเวลาไว้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ แต่ละฟังก์ชันนะครับ ตรงที่กระจกนะครับ จะมีแนะนำครับ สมมุติเราไม่ต้องการตั้งเวลานะครับ พอพอเราเลือกเป็นโปรแกรมอะครับ เขาจะขึ้นเป็นนาทีนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเวลาก็สามารถใช้โปรแกรมตามนี้ได้เลยนะครับ เป็นโปรแกรมมาตรฐานนะครับ ของเครื่องนี้นะครับ ที่เขาเซตมาแล้วครับผม แต่ถ้าหากว่าเราต้องการปรับตั้งเรื่องเวลาเรื่องอุณหภูมินะครับ ก็สามารถตั้งได้ครับอ่ะ ตัวอย่างเช่นนะครับ โปรแกรมทำพิซซ่านะครับ สามร้อย องศา จะแนะนำอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะดูที่โปรแกรมของเครื่องนะครับ นี่ครับ โปรแกรมทำพิซซ่านะครับ ก็ ยี่สิบ นาที หากเราไม่ต้องการปรับเวลาครับ เนี่ยครับ ก็คือฟังก์ชันทำพิซซ่านะครับ โปรแกรมก็จะ ยี่สิบ นาทีนะครับ เป็นฟังก์ชันมาตรฐานอุณหภูมิอยู่ สามร้อย นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมแนะนำนะครับ หากเราไม่ต้องการปรับตั้งเวลาอุณหภูมิครับสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยครับผม นี่ครับ อันนี้เวลานะครับ อุณหภูมิตรงนี้ครับ หกสิบห้า ก็คือ เขากำลังทำขึ้นไปนะครับ เขาก็จะกระพริบ แต่ว่าเอ่ออุณหภูมิหลักอะครับ จะอยู่ที่ สามร้อย เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่าอุณหภูมิจะขยับขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเขาเริ่มทำงานแล้ว ครับผม